สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ของพี่กอแก้วแล้วกัน วันนี้ก็มานั่งอัดคลิปเล่นๆนะคะ วันนี้อยากจะพูดคุยถึงเรื่องของ ดวงดาวที่ ตัวเลขนะคะ หรือว่าดวงดาวนี้มีความ เกี่ยวข้องกับมนุษย์เราจริงหรือเปล่า จริงๆแล้ว อยู่ที่ความเชื่อนะคะ การดูดวงก็เหมือนกันอยู่ที่ความเชื่อ พี่กอแก้วเป็นคนที่ ชอบดูเล่นๆนะคะ ตามที่อาจารย์ทำนาย ให้กับเรานะคะ ก็รู้สึกว่าก็แม่นดีนะ มันก็ตรงนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่อ่านดูแล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์เกี่ยวข้องกับเลข1เนี่ย เป็น นิสัยเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงนะคะ อย่างคนที่เกิดวันจันทร์อย่างเงี้ย วันจันทร์ก็คือตัวเลขของเลข2นะคะ ดาวจันทร์หรือดาว2ก็ตัวเลขเดียวกัน การที่คนเราเกิดมาไม่ว่าจะเป็นวันที่ แล้วก็วันเดือนปี หรือวัน ทั้ง7นะคะ ก็นำมารวมมาบวกกันได้ บวกกันรวมกันแล้วนะคะ ก็จะมีบวกลบคูณหารออกไป อาจารย์ก็จะบอกว่า บวกกันแล้วได้เท่านี้ ลบออกมาแล้วได้เท่านี้ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำมาทำนายที่เราได้มาตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือนำมาทำนาย ในชีวิตของคนคนนั้นได้ นะคะ ใกล้เคียงบ้างนะคะ แม่นบ้าง ไม่แม่นบ้าง แล้วแต่ คนนะคะ สำหรับพี่กอแก้วก็ไม่ได้เก่ง ไม่ใช่หมอดู แค่อยากจะมาพูดคุย ไม่มีอะไรทำในวันนี้นะคะ ก็เลย จะมาพูดถึงคุยถึงเรื่องของตัวเลข อาจารย์บอกว่าการที่คนเราเกิดในวันที่เท่านี้ นะคะ นำมาทำนายชีวิตชะตาได้ แล้วก็วันเดือนปีนี้นะคะ แม้แต่เลขบัตรประชาชน ของเราก็สามารถทำนายดวงชะตาได้ อย่างเช่น จะทำนายดวงชะตาด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ ก็คือ ใช้เลขท้าย3ตัว นะคะ ก็อ่านทีละตัวทีละตัว นะคะ แล้วก็นำ3ตัวนั้นมาบวกกัน แล้วก็ตัดสินด้วยเลขอะไร แล้วนำมาทำนายได้นะคะ เอาอย่างสมมติว่า เลขบัตรประชาชนนะคะ3ตัวท้าย ตัวที่1ตัวที่2ตัวสุดท้ายนะคะตัวที่1เราอาจจะทายในช่วง การเกิดมาเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะเกิดมา เป็นยังไงบ้างในช่วง กลางๆคนนะคะก็คือทายในตัวเลขทำนายในตัวเลขตรงที่ตัวที่2แล้วส่วนตัวสุดท้ายก็ทำนายอนาคตนะคะหรือว่าจะเอา3ตัวนั้นมาบวกกันแล้วเท่ากับเลขอะไรแล้วก็ทำนายชีวิตโดยรวมของเราได้นะคะ ก็ เดี๋ยวจะลองทำนายบัตรประชาชนของคนที่ มีตัวเลข บวกกันแล้วนะคะ3ตัว อันนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าจะไปตรงของใครบ้างก็คือ เอาเลขท้าย3ตัวนำมาบวกกันนะคะก็ได้ บวกกันแล้วได้เท่ากับเลข1ถ้าเป็น10นะคะบวกกันแล้วได้10หรือได้15อย่างเงี้ยก็คือนำเลข1กับเลข5มาบวกกันอีกทีหนึ่ง ก็คือจะได้เท่ากับ6นั่นก็คือคำตัดสินก็คือเลข6นะคะแล้วเราก็จะทำนายดวงชะตาของคนคนนั้นด้วยเลข6ว่าเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไงอะไรยังไงนะคะทายกันเล่นๆทายกันแบบสนุกสนานไม่ซีเรียสไม่จริงจังอะไรมากมายนะคะ แม่นไม่แม่นหรือยังไงโดนใจหรือไม่โดนใจยังไงก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะพี่กอแก้วไม่ใช่อาจารย์ที่เก่งขนาดนั้นนะคะ ก็อยากจะพูดคุยกันในช่วงว่างๆนะคะ ถ้าใครฟังแล้วไม่โดนหรือว่ารำคาญใจก็ไม่ฟังก็ได้ หรือถ้าใครฟังแล้วคิดว่าโอ้ถูก กับตัวเองอยู่บ้างอยู่นะ ก็คือต้องตรวจดวงชะตาด้วยการดูวันเดือนปีเกิดนะคะดูรวมกันทั้งหมดวันเดือนปีเกิดอะไรพ.ศ.อะไรปีอะไรนะคะเวลาเท่าไหนอันนี้ค่อนข้างจะแม่นนะคะพี่กอแก้วก็มีอาจารย์นะคะอาจารย์ก็จะแนะนำนะคะอาจารย์บอกว่าถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็คือ ทักมาได้หรือว่าติดต่อมาได้ แล้วก็สามารถให้ดูได้ฟรีนะคะอาจารย์ก็คือสอนเป็นวิทยาทานสอนโหราศาสตร์ด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้คิดค่าครูนะคะ บอกก่อนว่าทำนายทายทักให้กันฟรีๆทักมาได้ ค่ะต่อไปก็จะลองทำนาย กันเล่นๆนะคะทำนายคนที่ นำเลขบัตรประชาชน3ตัวท้ายมาบวกกันนะคะบวกกันแล้วสมมติว่าได้เลข10แล้วกัน ได้เลข10ก็นำเอาเลข0กับเลข1นะคะมาบวกกันอีกทีหนึ่งก็เท่ากับเลข1นั่นเอง เลข1หมายความว่าอย่างไรนะคะสำหรับคนคนนี้ คนที่มีบัตรประชาชน ลงท้าย3ตัว บวกกันแล้วได้เลข1นะคะ ก็คือพี่กอแก้วจะทายทำนายว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความร้อนแรงมีความพูดจาโผงผางมีความ เป็นตัวของตัวเองนะคะเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็คำไหนคำนั้น นะคะพูดจาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ เชื่อถือได้นะคะพูดจริงทำจริงนะคะแล้วก็เป็นผู้นำดาวหนึ่งหรือดาวหนึ่งก็แทนดาวอาทิตย์วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ก็คือ เทพเจ้าแห่งความ ยิ่งใหญ่เทพเจ้าแห่งความร้อนแรงนะคะ เทพเจ้าแห่งความหนักแน่น นะคะก็คือหนักแน่นมั่นคง ยิ่งใหญ่รุนแรงใจร้อน นะคะ ถ้ามีเลขหนึ่งนะคะ สำหรับคนคนนี้ที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเนี่ยเมื่อเราไปรู้จักกับเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้นิสัยเขาก่อนว่า ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้นะคะเป็นคนที่ชอบพูดจาตรงไปตรงมานะคะแล้วก็ จริงจังจริงใจนะคะ ไม่อ้อมค้อมแล้วเป็นคนเก่งมีความสามารถ นะคะทำอะไรทำจริง นะคะ ไม่สำเร็จไม่ยอม คนคนนี้นะคะไม่ใช่คนธรรมดาเพราะว่าเลขหนึ่งหรือ ดาวอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือมีความเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าทำงานนะคะก็ส่วนใหญ่จะได้เป็น รับราชการนะคะหรือถ้าให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคนนะคะหรือว่า เป็นหัวหน้าเป็นการแนะนำแนะแนวทางให้กับคนอื่นๆอย่างนี้ค่ะเขาก็จะถนัดนะคะ ถึงจะมีความรุนแรงแต่ก็มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงมาก นะคะคนคนนี้ก็คือทำอะไรก็สำเร็จ นะคะ ถ้าชอบ